สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Better Me ดีขึ้นทุกวัน พอดแคสต์ พื้นที่เล็กๆ ที่อยากชวนคุณมานั่งพักใจ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเก่ง แค่ค่อยๆ ฟังและค่อยๆ อยู่กับตัวเองไปพร้อมกันนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าอยากพัฒนาตัวเอง แต่อยู่ในวันที่เหนื่อย ล้า หรือสับสน พอดแคสต์ตอนนี้อาจไม่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนทันที แต่หวังว่าจะทำให้ใจคุณเบาลง และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นค่ะ อยากให้คุณลองทำ10 ข้อนี้ดู เพื่อพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ 1. ตื่นเช้าโดยไม่จับมือถือ 30 นาทีแรก อยากให้คุณลองเริ่มต้นวันใหม่ โดยไม่รีบหยิบมือถือขึ้นมาก่อน ไม่ต้องเช็คข่าว ไม่ต้องดูข้อความ ไม่ต้องรับเรื่องของใครเข้ามาในหัวทันทีที่ลืมตา เพราะช่วงเวลาเช้าเป็นช่วงที่สมองของเรายังอ่อนโยนมาก ถ้าเราเริ่มวันด้วยการรับข้อมูล สมองจะวิ่งตามโลก วิ่งตามความคาดหวัง และวิ่งตามชีวิตของคนอื่น โดยที่ยังไม่ทันถามตัวเองเลยว่าวันนี้เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน 30 นาทีแรกนี้ไม่ได้เอาไว้ทำอะไรให้สำเร็จ แต่มันคือเวลาที่เราเลือกตั้งทิศทางชีวิตให้ตัวเอง แค่ลุกไปล้างหน้า ชงกาแฟ นั่งเงียบๆ มองแสงแดด หรือหายใจลึกๆ ก็เหมือนเราบอกสมองว่า วันนี้เราไม่เร่งนะ เราอยู่กับตัวเองก่อน และแค่นี้พลังของทั้งวันก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ 2. ฝึกอยู่กับตัวเองวันละ 10 นาที โดยไม่ต้องทำอะไรเลย อยากให้คุณลองให้เวลากับตัวเองวันละ 10 นาที โดยไม่ต้องพยายามเป็นคนดีขึ้น ไม่ต้องแก้ไขอะไรในใจ แค่นั่งอยู่กับตัวเองจริงๆ ยอมรับว่าตอนนี้ใจเราเป็นยังไง เหนื่อย เศร้า ว่างเปล่า หรือสับสน หลายคนกลัวการอยู่เงียบๆ เพราะกลัวความคิด แต่ความจริงคือ ความคิดเหล่านั้นไม่ได้ทำร้ายเรา สิ่งที่ทำร้ายคือการที่เราไม่เคยฟังมันเลย การฝึกอยู่กับตัวเองจะค่อยๆทำให้ใจนิ่ง ไม่ใช่เพราะชีวิตไม่มีปัญหา แต่เพราะเราอยู่กับปัญหาได้ดีขึ้น และเริ่มรู้จักตัวเองในระดับที่ลึกกว่าเดิมค่ะ 3. เลิกเปรียบเทียบ แล้วหันมาวัดชีวิตกับเมื่อวานของเรา อยากให้คุณลองหยุดเปรียบเทียบชีวิตทั้งชีวิตของตัวเอง กับแค่บางมุมของคนอื่นที่เราเห็น เพราะการเปรียบเทียบทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่พอ ทั้งที่จริงๆ แล้ว เราอาจจะพยายามมาไกลมาก ลองหันกลับมามองตัวเองเมื่อวาน แล้วถามว่า วันนี้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นไหม วันนี้เราใจดีกับตัวเองขึ้นหรือเปล่า ความก้าวหน้าที่แท้จริง ไม่ต้องมีใครปรบมือให้ แค่เราเห็นคุณค่าของตัวเอง ก็ถือว่าก้าวหน้าแล้วค่ะ 4. เขียนระบายความคิดทุกวันก่อนนอน อยากให้คุณลองเขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมา ไม่ต้องเรียบ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องมีเหตุผล แค่เขียนให้หมด เหมือนเราวางภาระของทั้งวันลงบนกระดาษ การเขียนก่อนนอนคือการบอกสมองว่า วันนี้เราคิดพอแล้ว เรื่องที่ยังแก้ไม่ได้ ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้ หลายคนหลับยาก ไม่ใช่เพราะร่างกาย แต่เพราะใจยังทำงานไม่หยุด แค่ได้เขียน ใจก็เบาลงโดยไม่รู้ตัวค่ะ 5. ตั้งขอบเขตกับคนอื่น เพื่อรักษาพลังของตัวเอง อยากให้คุณลองเคารพพลังของตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่ทุกคำขอที่เราต้องตอบรับ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบ การพัฒนาตัวเองไม่ใช่การเอาใจทุกคน แต่คือการไม่ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลัง การตั้งขอบเขตไม่ได้ทำให้เราเป็นคนใจร้าย แต่มันทำให้เราไม่ใจร้ายกับตัวเอง และคนที่รักเราจริงจะเข้าใจขอบเขตนั้นค่ะ 6. ทำสิ่งที่กลัววันละนิด อยากให้คุณลองไม่รอให้ความกลัวหายไปก่อน แล้วค่อยเริ่ม เพราะความมั่นใจไม่เคยเกิดจากการคิด แต่มันเกิดจากการลงมือทำ แม้หัวใจก็ยังสั่นอยู่ ไม่ต้องก้าวใหญ่ แค่วันละนิด แค่กล้าขยับ ใจจะค่อยๆเชื่อในตัวเองมากขึ้น และคุณจะเริ่มเห็นว่าเราเก่งกว่าที่คิดค่ะ 7. เลิกด่าตัวเองแล้วเปลี่ยนเป็นการพูดกับตัวเองแบบเพื่อน อยากให้คุณลองฟังเสียงในหัวตัวเองเวลาที่คุณพลาด หรือทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ ลองถามตัวเองว่า ถ้าเป็นเพื่อนที่เรารัก เราจะพูดกับเขาแบบนี้ไหม คำพูดที่เราใช้กับตัวเอง คือเสียงที่เราฟังบ่อยที่สุดในชีวิต ถ้าเปลี่ยนเสียงนั้นให้ใจดีขึ้น ชีวิตทั้งชีวิตก็จะอ่อนโยนขึ้นตามไปด้วยค่ะ 8. เลือกเสพคอนเทนต์ที่ทำให้ใจนิ่ง ไม่ใช่ใจร้อน อยากให้คุณลองสังเกตว่าสิ่งที่คุณดู ฟัง และอ่านทุกวันทำให้ใจคุณเป็นแบบไหน เพราะสิ่งเหล่านี้กำลังปั้นวิธีคิด อารมณ์ และนิสัยของเราอยู่เงียบๆ ถ้าเราเสพสิ่งที่เร่ง สิ่งที่เปรียบเทียบ สิ่งที่กดดัน ใจก็จะเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว ลองเลือกสิ่งที่ทำให้ใจนิ่ง อบอุ่น และปลอดภัยกับใจเรามากขึ้นนะคะ 9. ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ แล้วเริ่มก่อนค่อยเก่ง อยากให้คุณลองไม่รอให้พร้อม ไม่รอให้เก่ง ไม่รอให้มั่นใจ แต่เริ่มทั้งที่ยังกลัว ยังสั่น ยังไม่แน่ใจ คนที่ไปไกลไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่ยอมเริ่มและเรียนรู้ระหว่างทาง ความเก่งจะค่อยๆตามมาเองค่ะ 10. ขอบคุณตัวเองทุกคืนก่อนนอน อยากให้คุณลองขอบคุณตัวเองก่อนจะหลับตาลงในทุกคืน ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่ยังไม่ยอมแพ้ แค่ยังลุกขึ้นใช้ชีวิต แค่นี้ก็เก่งมากแล้วค่ะ การเติบโตเริ่มจากการเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่รอให้ใครมาบอกว่าเราดีพอ แต่คือการบอกตัวเองว่าเราพยายามดีที่สุดแล้วนะคะ ก่อนจะจบพอดแคสต์ตอนนี้ อยากชวนคุณลองหยุดสักนิดนะคะ ไม่ต้องรีบคิด ไม่ต้องรีบทำ แค่อยู่กับลมหายใจของตัวเอง แล้วค่อยๆทบทวนสิ่งที่เราได้ฟังไปด้วยกันค่ะ ทั้ง 10 ข้อที่ผ่านมา อาจฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในทันที แต่ทั้งหมดนี้คือการพัฒนาตัวเองในแบบที่ไม่ทำร้ายหัวใจของเรา การตื่นเช้าโดยไม่จับมือถือ คือการเลือกตัวเองก่อนโลก การอยู่กับตัวเองวันละไม่กี่นาที คือการบอกใจว่าเราไม่ทอดทิ้งตัวเอง การเลิกเปรียบเทียบ คือการปล่อยใจให้หายเหนื่อย และหันกลับมามองเส้นทางของตัวเองอย่างอ่อนโยน การเขียนก่อนนอนคือการวางเรื่องหนักๆลง การตั้งขอบเขตคือการรักษาพลังชีวิต การทำสิ่งที่กลัววันละนิด คือการสร้างความมั่นใจจากการลงมือจริง ไม่ใช่การคิดซ้ำๆ การเลิกด่าตัวเอง คือการเปลี่ยนศัตรูในใจให้เป็นเพื่อนที่เข้าใจเรา การเลือกเสพคอนเทนต์ที่ใจนิ่ง คือการดูแลสิ่งที่เราใส่เข้าไปในหัวทุกวัน และการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ คือการอนุญาตให้ตัวเองเริ่ม ทั้งที่ยังไม่พร้อม สุดท้าย การขอบคุณตัวเองก่อนนอน คือการย้ำเตือนว่า ถึงวันนี้ยังไม่สมบูรณ์ แต่เราก็ยังมีคุณค่าเสมอ ข้อคิดสำคัญจากทั้ง 10 ข้อนี้ ไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองให้เก่งขึ้นเร็วขึ้น แต่คือการอยู่กับตัวเองให้ดีขึ้น ใจดีกับตัวเองมากขึ้น และไม่ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลังระหว่างทางของการเติบโต อยากให้คุณจำไว้นะคะ การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่จำเป็นต้องเทียบ ไม่จำเป็นต้องเจ็บ แค่ค่อยๆทำไป ในแบบที่หัวใจของคุณรับไหว ถ้าวันไหนคุณทำได้แค่บางข้อ หรือทำไม่ได้เลย นั่นไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว มันแปลว่าคุณเป็นมนุษย์ และมนุษย์ทุกคนมีวันที่เหนื่อยได้เหมือนกันค่ะ ขอให้คุณภูมิใจในตัวเองที่ยังตั้งใจฟังมาถึงตรงนี้ แค่นี้ก็แปลว่าคุณกำลังดูแลใจตัวเองอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ใช้เวลานี้ไปกับ Better Me ดีขึ้นทุกวัน พอดแคสต์ พื้นที่เล็ก ๆ ที่อยากชวนคุณมานั่งพักใจ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเก่ง แค่ค่อยๆ ฟัง และค่อยๆ อยู่กับตัวเองไปพร้อม ๆ กันนะคะ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้ใจคุณเบาลง ช่วยให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ เพื่อกลับมาดูแลหัวใจไปด้วยกันทีละวัน ทีละนิดนะคะ ขอให้คืนนี้ คุณหลับอย่างสบายใจ และตื่นขึ้นมาในวันใหม่ พร้อมความเมตตาต่อตัวเองมากขึ้นอีกนิดค่ะ คุณไม่ต้องเก่งกว่านี้ก็ได้ แค่ไม่ทิ้งตัวเองก็เพียงพอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ